วันนี้ก็มีโอกาสได้เดินทางออกมาเช่าพระนอกสถานที่นะครับ พอดีว่าผมจะเดินทางเข้ากรุงเทพพอดีนะครับ พี่เขาก็อยู่เส้นอยุธยานะครับ ก็เลยนัดกันที่ข้างทางเลยครับ พี่เขาก็มีโอกาสได้ส่งรูปภาพวัตถุมงคลมาทาง Facebook นะครับ ก็ได้เป็นพระชุดนี้นะครับ ก็จะเป็นชุดเหรียญบาตรน้ำมนต์นะครับ หลายๆองค์เลยนะครับ ก็ทำการโอนตังค์ให้พี่เขาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสรุปพระชุดนี้กันครับ
โอเคนะครับ เมื่อกี้ก็แวะมารับเช่าพระกับพี่เขานะครับ พอดีผมจะไปธุระกรุงเทพเนาะ ก็นัดกันข้างทางเลยนะครับ ได้พระชุดนี้มาจบไปที่ 30,000 กว่าบาทเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูว่ามีอะไรบ้างเนาะ ก็จะเป็นเหรียญบาตรน้ำมนต์เนื้อเงินนะ แบบนี้ก็ได้มา 3 เหรียญนะครับ อย่างนี้สร้างน้อยนะ 79 เหรียญนะ แล้วก็จะเป็นพวกเหรียญบาตรน้ำมนต์เนื้อไมคอนต่างๆนะครับ เป็นเนื้อสามกษัตริย์ก็มีเนาะ แล้วก็มีพวกหนุมานนะครับเนาะ ใครมีวัตถุมงคลหลวงพ่อเพี้ยนหลวงพ่อรวยนะครับ หรือว่าเกจิคณาจารย์ยอดนิยมอยากจะแบ่งปันให้ผมเช่าก็สามารถส่งภาพพร้อมราคามาได้ที่ ID Line นะครับ หรือว่าเพจกฤษณะพระเครื่องก็ได้ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปเช่าพระนอกสถานที่ที่ไหนก็อย่าลืมกดติดตามที่ช่อง YouTube นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผม